หลวงตาเจริญก็พูดถึงเรื่อง บ่อน้ำพระอินทร์ แล้วก็เริ่มต้นมา เนาะ คือพูดถึงเรื่องบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยคือหลวงตาเจริญแกไปตกเข้าไปอยู่ไข้กลดอกท้อ <laughs> รู้ไหมในมังกรหยกยังมีเกาะดอกท้อ มารบุรพา ตั้งไข่กลไว้ อึ้งเอี้ยซือ พ่อของอึ้งยง มารบุรพา ตั้งไข่กล คนเข้าไปแล้วก็จะเดินวนไปวนมา หาทางออกไม่เจอ บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยที่จริงเนี่ยมีตำนาน เล่าขาน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพรั่นพรึงเหมือนกันจะพูดถึง หลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มคนเข้ามารู้จักบ่อน้ำพระอินทร์ พระก็อยู่ยากโยมก็อยู่ยากถ้าเข้ามาตรงนี้จนไม่กล้ามันโยมจนไม่มีใครเข้ามา อยากเข้ามา ในเขาลูกนี้ เพราะฉะนั้นนะ บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยก็จะมีประเภท สิ่งลึกลับเร้นลับเนาะ อันนี้เรื่องคนที่ประสบจะมาเล่าให้ฟังเหมือนหลวงตาเจริญเล่านี่แหละ เข้าไปอยู่ในค่ายกล คือเดินเข้าไปแล้ววนอยู่งั้นออกมาไม่ได้ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกุฏิหลวงตาเนี่ยมั้ง อยู่ใกล้กุฏิหลวงตานี่แหละเรื่องที่เขาปิดบังเขาลองภูมิ รู้จักลองภูมิไหมตอนขึ้นมาอยู่ใหม่ๆหลวงครูบาดลเนี่ยให้หลวงตาให้ครูบาดลมาอยู่หลวงตาครูบาดลอยู่ไม่ได้มิตรจะหนีว่าดลเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกจนต้องไปลากหลวงตาขึ้นมาถ้าหลวงพ่อไม่ขึ้นมาผมหนีนะ <laughs> คือแรงกดข่มของภูมิเขาเลยภูมิเทพภูมิภูมิเทวาเทวดาถ้าเขามาลองภูมิเรา ถ้าเขาเหนือกว่าเรา เราก็ต้องยอมเขาก็ต้องไปเราอยู่ใต้อำนาจเขาภูมิจิตนะถ้าภูมิจิตเราเหนือเขา เขาก็อยู่ใต้อำนาจของเราเขาก็เปลี่ยนแปลงเขาเรียกภูมิธรรมภูมิจิตภูมิธรรมเพราะฉะนั้นหลวงตาเจริญถามว่าหลวงพ่อเจออะไรไหมไม่เจอเจอแต่ไม่เจอไม่สนใจเฮ้ยเด็กๆจริง อย่ามายุ่งต้องภาวนาเป็นศีลเป็นธรรม เขาก็มาทักหลวงตาทุกกระเบียดเหมือนกันแหละว่าหลวงตาชอบอยู่คนเดียวเนี่ยมืดๆเห็นไหมปีแรกที่ขึ้นมา เขากดดันเราไม่ได้หรอกมีแต่เรากดดันเขาทีเนี้ยถ้าเขาเหนือกว่าเราเน่ะเขากดดันเราเขาข่มเราพูดง่ายๆถ้าเราเหนือเขาเราข่มเขาขู่เขาได้เหมือนกัน ผมเฮ้ยมึงอย่ายุ่งนะเว้ยอย่างเงี้ย นะประมาณเนี้ยพอพูดอุปมาให้ฟังนี่เขาเรียกว่าเทพภูมิทีนี้เขาก็เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิจาก อะไรอย่างเงี้ยมาเป็นสัมมาทิฏฐิมามีศีลมีธรรมมันถึงอยู่สุขสงบมาทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ภูมิจิตเราที่มีศีลมีธรรม ที่มั่นคงในพระรัตนตรัยทำไมหลวงตาเขาจะต่อไปเรื่องว่าคุณไสยเนี่ย <coughs> สมัยก่อนที่หลวงตาเนี่ยถามว่าหลวงตากลัวไหมกลัว สมัยก่อน ตอนเป็นโยมเนี่ยตาขาวมากกลัวผีกลัวปอบกลัว คุณไสยกลัวเขาเสกตะปูเข้าท้องเสกหนังเข้าท้องแต่ไม่เคยเห็นหรอกได้ยินผู้เขาผู้แก่เล่ากลัวด้วยความสงสัยนี่แหละ <laughs> ไม่รู้แจ้งหรอกสงสัยอยู่เรื่อย แต่กลัว จนได้เข้ามาปฏิบัติธรรม พอปฏิบัติไปจิตรวมลงจิตมันลงมันถึงได้รู้แจ้งรู้ด้วยปัญญา ว่า กรรมจำแนกสัตว์กรรมมุนาวัตติโลโก ไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรมไปได้ถ้ามีกรรมถ้าไม่มีกรรมเนี่ยไม่มีทาง มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นคนนั้นมาเสกเป่าให้เมีย พอใจมันน้อมรับเข้าไปสู่ธรรมสู่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นว่าโอ้เราหลงเชื่อหลงเป็นอุปาทาน จริงไหมมันก็บอกโอ้คุณใส อาจารย์ขังเขมรใส่แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยหลวงตาถึงบอกว่าโอ้ย งั้นมึงจะไปซื้ออาวุธมาทำหาอะไร จริงไหม มึงก็เอาอาจารย์พวกนี้ฝึกลูกศิษย์มาเยอะๆก็มานั่งเพ่งกันอยู่อย่างนั้นไม่ต้องใช้ทหารไม่ต้องใช้อาวุธหรอกประเทศไทยนิมนต์พระสิ้นคิดเนี่ยไปตบกะโหลกเลยพวกอาจารย์จริงอย่าไปรดน้ำมนต์เนี่ยมันหนาวตายเลยถ้าเราเห็นความเป็นจริงเรารู้แจ้ง ในกรรมนะในความเป็นจริงโดยธรรมชาติไม่มีใครไปเสกเปลี่ยนแปลงกรรมใครได้ใครป่วยใครเจ็บได้ดอก ป่วยก็เพราะกรรมเป็นโรคก็เพราะกรรมนี่แหละงั้นคนก็เป็นโรคเดียวกันสิแต่ด้วยความเห็นความเชื่อมีเณรเป็นลูกศิษย์ไปเรียนวิชาอาคม อาจารย์องค์นั้นก็ขังเณรก็เชื่อก็ไปฝึกอาจารย์เององค์นั้นก็เสกก้อนหินเนี่ยเป็นขนมปัง เณรก็ได้กินขนมปังเพราะเณรน้อมใจเชื่อ วันหนึ่งเณรเริ่มสงสัย หินก็เลยไม่กลายเป็นขนมปังอาจารย์ก็สงสัยเพราะเณรไปทักก็เลยสงสัยแม้แต่หลวงตาก็สงสัยเณรก็สงสัยเสกขนมปังก็ไม่ได้ หินก็ยังเป็นหินอยู่เหมือนโบราณเขาเล่าว่า เมื่อก่อนมีทหารออกรบอมพระไปอมพระไป ศัตรูยิงมายิงยังไงก็ไม่เข้าไม่ได้มีเสื้อกันกระสุนนะแค่อมพระยิง จนพระกระเด็นออกจากปากอะ ล้มลง พระออกจากปากอันนี้ก็คว้าหา พระจะมาอมอีกคว้าไปได้กบ ได้เขียดอะมาอม เขาคิดว่าเป็นพระเห็นมันดิ้น <laughs> สู้ยิงไม่เข้าเหมือนกันเพราะความเชื่อ จิตเนี่ยความเชื่อเนี่ยมีกำลังมาก เหมือนเราไปเชื่อว่า เราไปทำกระต๊อบมันเล็กๆไว้ในป่ามีผี พอเราเชื่อว่ามีถ้าเราไปทำอะไรป่วยเลยนะเพราะความเชื่อไหมเพราะจิตมันน้อมใจเชื่อหลวงตากำลังพูดถึงเรื่องจิตถ้ามันเชื่อศรัทธาขนาด จิตจะมีกำลังเหมือนกันถ้าไปแตะในป่วยเลยนะแต่ถ้าขี้เหล้าไม่เชื่อเนี่ยไปถีบกระต๊อบนั้นล้มก็ไม่เป็นไร มันสู้กับกูสิเห็นไหมขี้เหล้า ผีก็ไม่มีถ้าเชื่อเนี่ยโอ้โหป่วยทั้งบ้านเลยนะ นี่คือเรื่องของจิตเรื่องของอุปาทาน จำไว้เพราะฉะนั้นมันเชื่อว่าอมพระยิงไม่เข้า พระหลุดออกจากปากไปเอาก้อนหินเอาอะไรมานึกว่าพระจริงๆเชื่อว่ามีเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าความศรัทธาความเชื่อความหลงเนี่ยจิตมันเชื่อขนาดว่ายอมเป็นยอมตาย บางคนเชื่อแม้แต่ระเบิดพลีชีพตัวเองก็มีนะ บางคนเชื่อในความรักผูกคอตายก็มีกินยาตายก็มีเพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้ ต้องความเชื่อต้องมีสติปัญญาด้วยจะเป็นความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิได้เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเชื่ออย่างเดียวศรัทธาอย่างเดียวนะท่านบอกบวกด้วยสติปัญญา ถามว่าสิ่งลึกลับมีไหมมีเทวดามีไหมภพภูมิมีไหมมีปฏิเสธไม่ได้หรอก เพราะพระพุทธเจ้าก็พูดเรื่อง31ภพอยู่ จริงไหม เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้มีอยู่ เหมือนถ้ำที่หลวงปู่แพงอยู่เนี่ย หลวงปู่แพงเนี่ยท่านเสียไป60-70 ปีแล้ว60 กว่าปีแล้วฮะเพราะตอนอายุหลวงตา10 ขวบมั้ง ไม่ถึง10 ขวบหรอกแกเสียแกมรณภาพ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับหลวงปู่มั่นเนี่ยมั้งเป็นเกจิดัง สมัยนี้เขาเรียกเกจิเนาะสมัยก่อนก็ไม่ได้เรียกเกจิก็เรียกหลวงปู่เนี่ย เป็นหลวงปู่ที่ ขลังมากมีวิชาอาคม นี่คือคนโบราณเขาเล่าหลวงตาเคยไปกราบท่านปู่พ่อตาพาไปกราบเพราะท่านเป็นเพื่อนกันไปตั้งแต่เด็กๆตัวเล็กๆตอนหลวงตาไปท่านเดินไม่ได้แล้วหลวงปู่องค์นี้มีความอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่ง เมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่ได้สนใจหรอกสนใจถ้ำที่ท่านเข้าไปอยู่ ถ้ำภูมวยเนี่ยถ้ำหรือเขาเรียกถ้ำมวยเนี่ยหลวงปู่แพงเนี่ย ไปอยู่เป็นองค์แรกคือมันเดินทางเข้าไปลึกมาก ป่าดงดิบสมัยก่อน70 ปีก่อนลองคิดดู 70-80 ปีก่อน อย่างน้อยเนี่ยถ้าท่าน หมู่บ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 กิโลบ้านหนึ่งบ้านใกล้ที่สุดอะ20 กว่ากิโลจากถ้ำเนี่ย สมัยนั้นไม่มีคนไปทำไร่ทำอะไรป่าดงดิบทั้งเสือทั้งช้าง สารพัด ทั้งไข้มาเลเรียทั้งอะไรเยอะแยะ แล้วท่านไปอยู่ได้ยังไงแล้วท่านไปกินอะไรท่านไปบิณฑบาตที่ไหน คงเป็นไปไม่ได้หรอกหลวงปู่องค์นี้จะไปบิณฑบาต ไปกลับ60 กิโลจริงไหม แต่ชาวบ้านก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็นท่านออกไปบิณฑบาตแถวบ้านมันไกลมาก20 กว่ากิโล30 กิโลนะจากถ้ำนี้จะเข้าไปแต่ พอหลายปีต่อมามีคนเข้าไปล่าสัตว์ไปอะไรไปเจอท่าน ในถ้ำนั้นเขาบอกว่าอาหารการกินท่านเนี่ย ทันสมัยมากมีทั้งแอปเปิ้ลมี <laughs> เหมือนท่านไปบิณฑบาตอยู่ นั่นน่ะกรุงเทพอ่ะเพราะว่าอาหาร บ้านนอกเนี่ยอย่าไปว่าแต่แอปเปิ้ลเลยไม่รู้จักหรอก มันไม่มีหรอกสมัยก่อน แต่อาหารที่ท่านฉันเนี่ยเขาไปเจอมีแต่อาหารที่ประณีตแล้วท่านเอามาจากไหนนี่คือเป็นคำถาม ท่านอยู่จนแก่นะ อยู่ตรงนั้นไม่มีใครรู้จักหรอกจนพวกไปล่าสัตว์ไปเจอพวกพรานทีนี้จนท่านแก่ชราแล้วเขาก็เลยหามพวกนี้เขาไปหามเอาท่านออกมาไว้วัดโพร้อยต้นบั้นปลายชีวิตตอนที่หลวงตาไปกราบแต่ตอนนั้นหลวงตาไม่รู้เรื่องนี้ พอดีพ่อผู้เฒ่าผู้แก่พวก เพราะว่าหลวงตาเนี่ยเป็นคนอยู่ถ้ำมวยนะบวชอยู่ถ้ำภูมวยนะเพราะว่าหลวงตาเนี่ยเมื่อ20 กว่าปีก่อนเนี่ย มีอาจารย์องค์หนึ่งที่ไปสร้างก็เพราะศรัทธาปฏิปทาหลวงปู่แพงท่านเสียแล้วล่ะเสียไป70 ปีแล้ว60 กว่าปีแล้วหลวงตาตอนนั้นอายุ20ก็เลยไปช่วยท่านสร้าง คือเอาไม้ไผ่เอาอะไรไปสร้างกระต๊อบมุงหญ้า แล้วก็เข้าไปดูในถ้ำนั้น ถ้ำที่หลวงปู่อยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะเห็นไหมถ้ำภูมวยที่หลวงตายืนในถ่ายรูปอะโผล่ผอมๆอะ นั่นแหละถ้ำภูมวย มันก็ยังเหลือบาทท่านอยู่บริขาร ฝาบาทท่านเนี่ยตอนนี้เขาขโมยไปแล้ว <laughs> เป็นฝาบาททองเหลืองอะนะเขาเอาไปทำตะกรุดทำอะไรของขลังหมดนี่ของหลวงปู่แพง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะที่เล่าให้ฟังตั้งโจทย์ให้เราลองคิดดูว่า นี่มันไปอยู่ได้ยังไงมนุษย์คนหนึ่ง พระสงฆ์รูปหนึ่ง ต่อมาก็เนี่ยหลวงปู่สอนเนี่ยบ้านมะนาววัดถ้ำผาขาวเนี่ย หลวงปู่สอนนี่ตายในถ้ำเลยนะไม่เคยรู้นะ แล้วท่านอยู่ได้ยังไงท่านกินอะไรฉันอะไรท่านไปบิณฑบาตที่ไหน จริงไหม นี่คือความลึกลับเร้นลับของโลกของจักรวาล จะพูดถึงเรื่องความลี้ลับไม่ใช่เรื่องงมงาย หลวงตาไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้หรอกอันนี้ไม่ใช่ว่าหลวงตาเนี่ยมันไกลตัวนะเพราะหลวงตาไปอยู่หลวงตาเนี่ยชอบไปอยู่ถ้ำที่มีประวัติครูบาอาจารย์เรียกว่าเดินตามรอยบูรพาจารย์เหมือนถ้ำจำปาที่หลวงปู่เสาไปอยู่เนี่ยสมัยก่อนอยู่มุกดาหารคำชะอีเนี่ยหนองสูงเนี่ยสมัยก่อนหลวงตาเข้าไป ถ้ำจำปาที่หลวงปู่เสาเคยอยู่เมื่อก่อนเนี่ยชอบเดินตามรอยบูรพาจารย์ได้ยินว่าท่านไปอยู่ไหนหลวงตาก็จะเดินธุดงค์ไปตรงนั้นมันต้องมีรอยพลังงานรอยอะไรเราเชื่ออย่างเงี้ยรอยปฏิปทาท่าน มันต้องมีอะไรนะให้เราได้ เสริมการปฏิบัติเราเสริมจิตเสริมใจเรา โดยเฉพาะถ้ำภูมวยเนี่ยหลวงตาเนี่ยบวชอยู่ที่นั่นจำพรรษาที่นั่น เนี่ยบวชตอนเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นดงเสือดงช้างเลยนะท่านไปอยู่ได้อย่างไร จากคนทั่วไปก็จะเรียกว่าเกจิขังอะไรเงี้ย เมื่อก่อนหลวงตาก็เชื่ออย่างนั้นตอนเป็นเด็กเป็นหนุ่มมาแต่พอเรามาปฏิบัติธรรมเหมือนท่านเดินไปถึง ศีลถึงธรรมเหมือนท่านเราก็จะเห็นว่าโอ้นี่คือภูมิจิตภูมิธรรมหลวงตาว่าที่ท่านไปบิณฑบาตเนี่ยท่านอยู่ถ้ำมวยเนี่ยท่านไปบิณฑบาตที่กรุงเทพอะเชื่อไหมถึงได้ของพวกนั้นมากินจริงไหม ถ้างั้นจะไม่มีของประณีตขนาดนั้นนะไม่มีผลไม้ต่างประเทศแบบโอ้สมัยก่อนนะ60-70 ปีก็ลองคิดดูนี่คือความเร้นลับลี้ลับของจักรวาลของโลกนี่แหละธรรมะธรรมชาติของจิตของภูมิจิตเราไม่ปฏิเสธเรื่องเทวดาเรื่องภูมิเทพภูมิต่างๆเรื่องพญานาคหลวงตาไม่เคยปฏิเสธแต่ต้องมองด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นธรรมะนี่แหละปัญญานี่แหละที่จะรู้แจ้งแทงตลอดเรื่องพวกนี้ว่าโอ้มันมีของมันอยู่แล้วในตัวมนุษย์เนี่ยภูมิจิตภูมิธรรมของคนเนี่ยละเอียดสูงส่งขนาดไหนภูมิไหน มีบุญบารมีสร้างอะไรมาไว้ขนาดไหนไปอยู่ไหนก็ไม่อดอยากเห็นไหมแล้วท่านเข้าไปอยู่ได้ยังไง นี่อย่างถ้ำอชันตาเนี่ยโขงเจียมเนี่ยที่หลวงตาเคยไปอยู่นี่ก็เดินทางไป20 กว่ากิโลนะเมื่อก่อนตอนนี้ก็ตัดถนนชาวนาชาวบ้านทางเกวียนทางรถเข้าไปถึงแล้วมั้งแต่ถ้ำอชันตาตีนเขาเนี่ยแต่ต้องเดินเข้าไปอีกหลาย 4-5 กิโลเป็นอย่างน้อยกว่าจะขึ้นไปเลาะเขาขึ้นไป หลวงตาเคยไปอยู่เพราะมันเป็นตำนานเขาบอกว่าถ้าหลวงพระสิ้นคิดพระหลวงตาสิ้นคิดหลวงตาสินเนี่ยขึ้นไปอยู่ถ้ำอชันตาเนี่ยแค่อยู่คนเดียวคืนวันหนึ่งวันหนึ่งคืนก็จะบรรลุธรรมว่างั้น หลวงตาก็อยากบรรลุธรรมไงก็ขึ้นไปเลย <laughs> พ่อใหญ่ใบเนี่ยตามไปส่ง <laughs> ก็ไล่พ่อใหญ่ใบลงมาเราจะอยู่คนเดียวเราจะบรรลุธรรมคืนนี้มีพระองค์หนึ่งไปรับรองหลวงตาว่าถ้าท่านไปอยู่ถ้ำอชันตาได้หนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ย เพราะล่ำลือเรื่องเป็นถ้ำพญานาคถ้ำคนทันเยอะแยะในถ้ำนั้น พระไปอยู่ในวิปลาสอะไรประมาณ <laughs> เขาบอกถ้า คงจะเป็นอย่างนี้มั้ง ซึ่งหลวงตาก็อยากบรรลุอยากพ้นทุกข์เอาชีวิตตายเป็นตายกูไป อย่าว่าแต่วันหนึ่งเลยหลวงตาไปอยู่ครึ่งเดือนนั่นนะไม่เห็นบรรลุตรงไหนเลย อ๋อแล้วก็นั่งขำตัวเอง <laughs> ด้วยความโง่ ที่อยากบรรลุธรรมก็ถึงไป <laughs> เช้า พ่อใหญ่ใบพระขาวใบต้มมาม่าไปถวาย แค่นั้นเพราะว่ามันบิณฑบาตไม่ได้ถวายจังหันเรา ต้มมาม่าวันละชามเช้าหนึ่งก็ไปแล้วก็ครูบาใหญ่ใบก็หนีของท่านให้เราอยู่คนเดียวอยู่งั้นนะ จนพอสมควรหลวงตาก็ค่อยลงมาแล้วก็เดินธุดงค์ต่อไปที่อื่นไปเรื่อยๆหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านพบมาประสบพบเห็นมาด้วยตัวเราเองที่เล่าเนี่ยไม่ได้ไกลตัวนะเล่าเรื่องที่ประสบมาด้วยตัวเองมันธรรมะก็เหมือนกัน ทำไมเราดั้นด้นเอาชีวิตแลกอดอยากตามป่าเขาลำเนาไพรตามเงื้อมผาตามป่าโลกชัดเพราะแสวงหาสัจธรรมเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นไม่ได้หากฐินพระป่าไม่ได้หาชื่อเสียงเลยไปคนเดียวเดินคนเดียวความมุ่งมั่นแน่วแน่ต่อมรรคผล ต่อมรรคต่อผล ความตั้งมั่น นะเต็มหัวจิตหัวใจเลยลุยอย่างเดียวเห็นไหม เนี่ยที่พูดให้ฟังนะหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติมันไม่ได้เป็นมาง่ายๆพระสิ้นคิดเจอมาทุกรูปแบบแล้วสิ่งที่ลึกลับมองเห็นมองไม่เห็นจริงถ้าไม่มั่นใจตัวเองเนี่ยไม่พูดหรอกเรื่องพวกนี้ ไม่ได้สงสัยเลยสอบกันมาเยอะกับพวกเกจิพวกคุณไสยเนี่ยหลวงตาหนึ่งอยู่บ้านพังแดงเนี่ยมันมีวัวธนูควายธนูเนี่ยมาเลยซัดกับเราเอาเลยบอกท่าน <laughs> ท่านน่ะตายเลยจริงเพราะเราไม่เป็นอะไรไงเราไม่รู้เรื่อง ลูกหลานลูกสาวลูกเขยหลานแกต้องมากราบขอเข้ามาแล้วก็เอาศพหลวงปู่นั้นไปเผา เพราะแกเนี่ยโดนสะท้อนกลับว่างั้นเขาว่า ลูกหลานแกว่านี่ยังอยู่ลูกหลานแกก็ยังอยู่ยังกราบหลวงตาอยู่ หลวงปู่ก็ นี่เขาบอกโอ้ยแกขลังมากเลี้ยงวัวธนูควายธนูในหมู่บ้านที่แกไปอยู่เนี่ยโอ้โหต้นมะพร้าวเนี่ยยอดมะพร้าวยอดเนี่ยโดนวัวธนูควายธนูไปกินหมด <laughs> เขาล่ำลือกันคนก็กลัวท่านทั้งตำบลทั้งอำเภอ สังเกตว่าเวลาแกมานั่งอยู่ใกล้แกอยู่แล้วได้ไม่นานนะแกก็จะไปอยู่ที่อื่นเขาบอกนี่คุณใส อาจารย์ประสิทธิ์นี่องค์หนึ่ง เนี่ยเก่งคาถาอาคมแต่ตายอยู่ตรงนั้นนะ เทพภูมิเขา จัดการหมดแหละซัดไป4 ศพ 5 ศพแล้วนะพระไปเล่นกับเขาอยู่ในถ้ำอ่ะ อยู่ในภูลูกนั้น มีหลวงตาเนี่ยรอดมาเพราะหลวงตาไม่มีอะไรไง ไม่มีคาถาอาคมไม่มีอะไรมีแต่ศีลแต่ธรรมมีแต่ภาวนานี่แหละมีแต่พุทโธลมหายใจเข้าหายใจออกนะเข้าใจไหมมีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่ง เนาะเพราะฉะนั้น อานาปานสติหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศีลสมาธิปัญญานี่แหละนี่แหละสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่ทำให้เราหลุดพ้นได้จริงๆเนี่ยกระดูกยังเผาตรงนั้นเลยสิ่งพวกนั้นโอ้ยเป็นทางผ่านของเด็กเล่นเพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นฝึกอานาปานสตินะอย่าไปสนใจเลยโลกมันก็เป็นอย่างเงี้ยวุ่นวายทะเลาะกันเถียงกันฆ่ากันอยู่อย่างเงี้ยเป็นมานี่หลายล้านปีหลายหมื่นปีนะแย่งชิงกันอยู่อย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเราก็ตัดช่องน้อยเฉพาะพอตัวเนี่ยนะหมายถึงภาวนาอย่างเดียวเรามีหน้าที่เรามีหน้าที่คือภาวนาให้ผู้ปฏิบัติผู้ใฝ่ธรรมเนาะผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศล ขอสาธุการไว้ทำแค่นี้ก่อนเนาะสาธุ